การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้เพื่อเริ่มต้น การปรับพฤติกรรมที่เหมาะสม หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า SMART Goals นะคะ เริ่มต้นให้ตรงจุดสำเร็จได้จริง หลายคนอยากเริ่มต้นออกกำลังกายหรือปรับพฤติกรรมเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเพื่อลดน้ำหนัก สร้างกล้ามเนื้อหรือเพิ่มพลังชีวิต แต่สุดท้ายหลายครั้งค่ะก็เลิกกลางทางเพราะรู้สึกว่ายากเกินไป หรือไม่มีเวลา ส่วนหนึ่งคือไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้จริง การตั้งเป้าหมายที่ดีควรใช้หลักการ SMART S M A R T ซึ่งช่วยให้คุณกำหนดเป้าหมายที่วัดผลได้ ปฏิบัติได้จริง และมีแรงจูงใจต่อเนื่อง เพื่อเปลี่ยนความตั้งใจให้กลายเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ หลัก SMART คืออะไร SMART เป็นตัวย่อจากภาษาอังกฤษที่ประกอบด้วย 5 องค์ประกอบด้วยกัน S มาจากคำว่า specific คือชัดเจน เฉพาะเจาะจง เป้าหมายต้องชัดเจน ไม่คลุมเครือ เช่น อยากฟิตขึ้น ไม่เอานะคะ เราต้องบอกว่า อยากเดินเร็ว ได้วันละ 30 นาที M มาจากคำว่า measurable คือวัดผลได้ ต้องสามารถวัดความคืบหน้าจากการปรับพฤติกรรมของเราได้ด้วย เช่น อยากจะลดน้ำหนักให้ได้ 2 กิโลใน 1 เดือน หรือออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ 4 วัน A ย่อมาจาก achievable ทำได้จริงค่ะ คือการตั้งเป้าหมายที่ไม่เกินความสามารถของตนเอง เช่น จากที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย บางคนอาจจะตั้งเป้าหมายอยากวิ่งมาราธอนภายใน 1 เดือน ถ้าเพิ่งเริ่มต้นแน่นอนอันนี้เป็นไปไม่ได้ ก็จะทำให้เราไม่บรรลุเป้าหมาย การตั้งเป้าที่เหมาะสมค่ะ จากที่ไม่เคยออกเลย อาจจะเริ่มจากเริ่มเดินเร็ว 10 นาทีต่อวันก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มระยะมากขึ้นไปเรื่อยๆ R relevant ต้องสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเรา ยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายเนี่ยควรจะสอดคล้องไปกับเป้าหมายของชีวิต อาทิอยากมีแรงวิ่งเล่นกับลูก หรืออยากมีพลังในการทำงาน T ย่อมาจาก time bound คือมีกรอบเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายที่เราตั้งจะต้องมีการกำหนดช่วงเวลาให้ชัดเจนค่ะ เช่น ภายใน 4 สัปดาห์ หรือภายใน 2 เดือนเป็นต้น ตัวอย่างการตั้ง SMART Goal ในการเริ่มปรับพฤติกรรม เช่น การเริ่มออกกำลังกายนะคะ ประโยคที่เหมาะสมคือ ใน 4 สัปดาห์ข้างหน้า ฉันจะเดินเร็ววันละ 30 นาที สัปดาห์ละ 5 วัน เพื่อเสริมสุขภาพหัวใจ และลดน้ำหนักลง 2 กิโลกรัม ดูจากประโยคนี้วิเคราะห์ตามหลัก SMART มีความ specific จำเพาะเจาะจง คือเดินเร็ววันละ 30 นาที measurable วัดผลได้โดยบอกว่า จะออก 5 วันต่อสัปดาห์และลดน้ำหนัก 2 กิโล Achievable สามารถทำได้จริง เพราะเป็นกิจกรรมพื้นฐานคือการเดิน ทำได้แม้ไม่มีอุปกรณ์ R relevant มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิต กับเป้าหมายชีวิตที่เราต้องการ คือเพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ดีขึ้น ที่ Time Bound มีการระบุกรอบเวลาว่าภายใน 4 สัปดาห์ค่ะ เคล็ดลับในการเริ่มต้นให้สำเร็จ คือ 1. เริ่มเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ เช่น เริ่มจาก 10 นาที แล้วค่อยเพิ่มเวลาและความหนักขึ้นไปเรื่อยๆ 2. อาจจะมีการจดบันทึกหรือใช้แอปพลิเคชันติดตาม 3. หาเพื่อนหรือครอบครัวร่วมเป้าหมายไปด้วยกัน ช่วยสร้างแรงจูงใจและสนับสนุนกันเมื่อท้อ 4. ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จ อาจเป็นวันพักผ่อนชุดกีฬาใหม่หรือของที่ชอบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจว่าจะตั้ง SMART ได้ด้วยตัวเองไหม ทางสมาคมเวชศาสตร์ป้องกัน แล้วก็เวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยเราก็มีกลุ่มบุคลากรที่ทำหน้าที่เป็นไลฟ์สไตล์โค้ชค่ะ ซึ่งมีหน้าที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถตั้งเป้าหมายได้อย่างเหมาะสม โดยสรุปนะคะ การตั้งเป้าหมายแบบ SMART คือกุญแจสำคัญในการเริ่มต้นออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณไม่รู้สึกว่างานหนักหรือไกลเกินเอื้อม แต่เป็นสิ่งที่เป็นไปได้จริงและเห็นผลจริงอย่างต่อเนื่อง อย่ารอให้พร้อม 100% เพราะการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นได้จากหนึ่งก้าวเล็กๆ ที่คุณวางแผนไว้อย่างชัดเจน แล้วลงมือทำทันทีในวันนี้ค่ะ